สวัสดีครับผม บางวันเธอก็ทิ้งเธอไปในใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่ก็ฉันน่ารักมากเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่งไปสร้างหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ กรี๊ดหน่อยได้ไหม ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมีสิ วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไม่ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ก็ตั้งแต่ใจให้เธอ สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้โห น่ารักมากอบอุ่นมาก นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับใครพูดอะไรไปก็อย่าไปฟังมากนะครับผม นะครับผม <laughs> มา เดี๋ยวช่วยกันร้องท่อนสุดท้าย ว่า อยากขอ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บไอ้เรื่องไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสร้างหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอตามแต่ใจให้ เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับแฟนๆ A-TIME ทุกคนแล้วก็แฟนของกันแฟนของฤทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ มาอยู่ที่กิจกรรมนะครับ A-TIME Traveler on Cruise นะครับผม อะไรอ่ะ ผมทำอะไรผิดอ่ะ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมที่มาร่วมนะครับอิ่มบุญนะครับอิ่มท้องอิ่มใจด้วยกันเมื่อเช้านี้ก็ไปทำบุญกันมาตั้งแต่เช้าเลย ก็ยังตื่นกันมาเนาะ คนเรานี่ก็ น่ารักจริงๆนะทำอะไรที่คนเพื่อคนที่เรารักหรือว่าทำอะไรเพื่อกิจกรรมดีๆวันนี้ก็จะบอกว่าตั้งแต่เช้าทำบุญมากี่วัดครับ3 วัด ขอบุญเผื่อเขาหรือเปล่า ขอเผื่อเขาขอว่าอะไรเหรอ ขอให้กันรักพี่นานๆนะอันนี้ไม่ได้ขอให้เขาแล้วแหละ ขอให้ตัวเองแล้วแหละอันเนี้ย นะฮะ เราเล่นนะฮะก็ โอ้โห หมีใหญ่มาก ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปเหรอครับได้ ครับผม ชมพูยิ้มหวานก่อน ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับหมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้ะ อ่ะ อิ่มบุญไปแล้วนะครับอิ่มบุญอิ่มท้องไปแล้วด้วยรับประทานอาหารอย่างอร่อยอาหารอร่อยมากขอบคุณครับขอบคุณครับ อาหารอร่อยมากเป็นอาหารไทยๆซึ่งได้ครับผม โอเคขอบคุณครับ รับประทานอาหารไปแล้วอร่อยไหมฮะอาหาร อร่อยเนาะเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกี้ผมทานแล้วอร่อยเหมือนกันมีทั้งแบบว่าหมูกรอบใช่ไหมฮะมีส้มตำกรอบมีหลายอย่างเลยก็ กินไปก็ ไปเหมือนกันเพราะว่าเรือก็ค่อนข้างจะนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มีคนมาพูด ลิศพูดเยอะป่ะครับ ช่างมัน ผมพูดนิดเดียวแล้วกัน นะครับก็เดี๋ยวถึงท่าก่อนเดี๋ยวร้องเพลงไม่จบ นะครับไม่นึกถึงคนอื่นไงทำอะไรต้องแบบ เคยคิดถึงคนอื่นเขาบ้างไหมว่า กันมันจะร้อง5เพลงกี่เพลงแล้วมันจะพอเวลาไหม พูดมาก ผมล้อเล่นนะครับแฟนๆฤทธิ์รัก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  อ่ะ นะครับ อิ่มบุญอิ่มท้องแล้วก็มาอิ่มใจกับผมกันกับฤทธิ์นะครับขากลับนี่ก็ผมกับฤทธิ์รับหน้าที่ในการ สร้างความบันเทิงให้กับทุกคนนะครับในการนั่งเรือ ชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาไปอย่างสวยงามวันนี้นึกบรรยากาศนี่ผมแบบว่าอยากจะร้องเพลงนี้มากล่องเรือมา รัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนะ ยัง อ่ะ พอฟังเพลงไม่ดีกว่าเพลงต่อไปครับเพลงนี้ชอบมากเป็นเพลงของพี่เบิร์ดนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ร้องตามด้วยกัน อยากบอกรักครับ